Lalisa love me, Lalisa love me.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มาเจอกันในลุคของลิซ่านั่นเองนะคะ ก็ลองแต่งตามน้องดูเป็นยังไงบ้างแปลกหูแปลกตานะคะลุคนี้อยากลองเปลี่ยนลุคอะไรอย่างงี้บ้างคือลุคเนี้ยผิวของน้องก็จะดูแบบมีความ glow มีความเงาเล่นแสงนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะแบบไม่ได้ฉ่ำเปียกจนเกินไปอะซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีไอเทมงานผิวที่แบบแต่งออกมาแล้วดูเฮ้ยผิวสวย glow กำลังดีผิวสวยเหมือนน้องได้เลย แต่งแล้ว glow แต่ว่าไม่เป็นสังขยานะคะ สามารถอยู่ใช้ชีวิตอยู่ได้ในอากาศเมืองไทยโอเคก็ลุคนี้จะแต่งไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาแล้วค่ะทุกคนหน้าสดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเนาะน่ากลัว <laughs> วันนี้ตื่นเต้นมากเลยมือไม้สั่นไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมแต่ว่าก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวใช้ไอเทมงานผิวทั้งหมดนะคะจาก Cute press evory snow ค่ะ คือตอนนี้เนี่ยเขาแตกลายออกลูกออกหลานมาเต็มเลยนะคะ ก็มีไอเทมงานผิวครบเลยนะในลายนี้จะบอกเลยว่าดีใจมากเพราะส่วนตัวเนี่ยเป็น FC ของ Evory Snow อยู่แล้วนะคะ แป้งผสมรองพื้นคือแบบยืนหนึ่งเลิศมาก เดี๋ยวเริ่มจากใช้นี่ค่ะ Oil Control Primer เลยนะคะ หลายคนชอบมองข้ามการใช้ primer เนาะคือแบบว่าขี้เกียจใช้อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าการใช้ primer มันเหมือนเป็นการเตรียมสภาพผิวหน้าให้แบบมีความเรียบเนียนอำพรางรูขุมขนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยให้เมคอัพติดทนขึ้นด้วยใครแต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะ ลองใช้ primer ดู อย่างตัวนี้เนี่ยเนื้อเขาก็จะเบาสบายเหมือนน้ำเลยค่ะทาไปแล้วเนี่ยผิวจะดู glow นะคะเพราะว่าเขามี invisible snowflake ช่วยกระจายแสงด้วยอันนี้นะคะทาไปแล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยแบบกระจายแสงนะคะแล้วก็ปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนค่ะช่วยอำพรางรูขุมขนนะคะทาไปแล้วคือหน้ามันจะเนียนๆเลยทุกคนและตัวนี้นะด้วยความ glow ของเขานะคะแต่ว่าเขาก็ยังช่วยคุมมันอยู่นะคะตัวนี้คุมมันได้ยาวนานถึง8ชั่วโมงคนที่หน้ามันนะคะแนะนำว่าให้ใช้ primer ก่อนลงรองพื้นค่ะคือมันช่วยได้เยอะจริงๆอีฟก็จะลงไปนะคะบริเวณหน้าแก้มเนาะแล้วก็ นี่นะคะ T-zone ที่แบบหน้าเราชอบมันอะไรเงี้ย แต่ว่าก็จะไม่ได้ใช้เยอะมากนะ โอเคประมาณนี้ค่ะดูสิ หน้าเนียนเลย ต่อมาเดี๋ยวลงรองพื้นนะคะ อันนี้ Evory Snow Ultra Light Foundation มี SPF 30 PA บวกบวกอันนี้เป็นรองพื้นที่ช่วยผิว glow สวยแต่ว่าไม่เยิ้มนะคะ แล้วคือเนื้อดีมากทุกคน รองพื้นเขาจะมีทั้งหมด 4 สีนะคะ ตามนี้เลย P1 P2 N1 แล้วก็ N2 ค่ะสำหรับอีฟนะคะใช้รองพื้นเป็นสี P1 นะคะทุกคน สีก็คือจะพอดีพอดีผิวเลยนะคะ เนื้อรองพื้นเขาก็จะแบบเนี่ยมีความเหลวๆนะคะทุกคน เพราะว่าลายนี้เนี่ยเขาเน้นแบบว่าความเบาแล้วก็สบายผิวนะคะ ก็จะแต้มไปแบบนี้แล้วก็ใช้กับฟองน้ำลูน่าชูก้าอันนี้คือรุ่น Bubble นะ ตบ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 ลงไปแบบนี้เลยนะคะ การปกปิดของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ feel ธรรมชาตินะคะ ปกปิดปานกลางนะทุกคน แต่ว่าในที่นี้เนี่ยมันก็สามารถบิวเพิ่มได้นะคะอ่ะดูตรงรอยแดงตรงนี้นะ แล้วก็รอย สิวกระดำกระด่างนี้นะคะ คือถ้าเราอยากปกปิดเพิ่มเติมเนี่ยค่ะเราก็บิวได้ เดี๋ยวขอลงอีกรอบนึงนะคะ เพื่อเป็นการบิวให้แบบหน้าแน่นๆมากขึ้น แต่ว่าถ้าในวันปกติอะอีฟก็จะลงแค่รอบเดียวนะทุกคน เพราะว่ามันแบบแค่นี้มันก็โอเคแล้วอะผิวก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้คือแบบออกกล้องเนาะก็อยากให้มันดูแน่นขึ้นมากว่านี้นิดนึง นี่เลยเห็นปะ ผิวสวยมาก นี่มันจะมีความเงาเงาเล่นแสงนิดนึงนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาก็มี invisible snowflakes เหมือนกัน นี่เลย before และ after ทุกคน ผิวคือแบบดูดีดูสวยจริงๆนะคะ คือในความรู้สึกแบบมันเป็นความวิงที่แบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้จงใจให้วิงมากจนเกินไปอะผิวมันดูมีความเล่นแสง glow สวยกำลังดีนะคะ แล้วรองพื้นนะคะก็ยังมี SPF 30 PA บวกๆเนาะก็สามารถกันแดดได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือติดทนนะกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศประเทศไทยด้วยนะคะ แบบว่าเจอเหงื่อร้อนๆอากาศชื้นๆอะไรเงี้ยก็คือยังทนอยู่ทุกคนเหมือนเขาทำมาแบบเพื่ออากาศประเทศไทยเพื่อผิวคนไทยอะไรเงี้ย อันนี้คือดีมากจริงๆนะ เพราะว่าอีฟอะใช้มาแบบระยะหนึ่งแล้วนะคะ ใช้แบบตลอดเลย แล้วก็ลองออกไปข้างนอกนะคะ ใส่แมสอะไรเงี้ย ก็คือแบบติดแมสน้อยมากจริง เบาสบายหน้านะคะ ไม่รู้สึกหนักหน้าเลยเวลาทา โอเค ลงรองพื้นเรียบร้อยนะคะ finish ผิวเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย จะบอกว่าอันนี้คือดีมากๆจริงๆนะคะรองพื้นตัวนี้แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ มาต่อกันให้ครบทีมค่ะกับตัวนี้เลย Evory Snow Translucent Loose Powder เนื้อแป้งเขาเบามากๆเลยทุกคนแล้วก็นวลมากด้วยนะคะ ตอนถ่ายรูปอะคือกล้องเนี่ยแทบยังไม่โฟกัสเลยนะ แล้วก็พับของเขานะคะ คือแบบนุ่มนิ่มดีงามมาก ได้เนื้อแป้งขึ้นมาค่ะจะวนๆหลังมือก่อนให้แบบเนื้อแป้งกระจายกระจายนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะค่อยๆกดกดลงไปแบบนี้ จะบอกว่าเนื้อแป้งเขาว่าเบามากเลยนะคะ เบาจนแบบแทบไม่รู้สึกเลยว่าทาแป้งอะและเวลาทาแล้วเนี่ยก็คือมันจะกลืนไปกับผิวนะคะ ช่วยผิวเนี่ยดู glow ขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นนะ แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่เปลี่ยนสี makeup นะคะ ลองใช้มาแล้วเรียบร้อย ไม่ทำให้หน้าลอย ถึงแม้ว่าเราจะเปิดแฟลชหรือว่าเปิดไฟแรงๆเนี่ยก็คือหน้ามันจะแบบไม่ได้มีวิงวิงเป็น glitter ball อะทุกคน หน้ายังดูโอเคอยู่หน้าอยู่กับตัวหน้าแบบไม่ได้ลอยออกไปอะตัวนี้ก็ดีงามนะคะ ช่วยควบคุมความมันยาวนาน 8 ชั่วโมงค่ะ และที่กิ๊บเก๋คือแป้งฝุ่นเขาออกมาเป็นแบบพกพาระหว่างวันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะมีแปรงในตัวเลย ถ้าหน้าเวลาใช้นะคะ แล้วก็เคาะๆนิดนึง นี่เคาะๆให้แป้งออกมาที่แปรงนะคะ แล้วก็ปัดเติมระหว่างวันอย่างนี้ได้เลยจ้า งานผิวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ makeup เลยวันนี้ของเราก็จะเป็นลุคนี้นะคะ คือแบบ น่ารักมากดูตาดิเหมือนแมวเลยอะ่ะ ส่วนลุคนี้เนี่ยคิ้วจะมีความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะคิ้วแบบบางๆนะคะ แล้วก็สีจะออกแบบอ่อนๆหน่อยคิ้วจะดูน้ำตาลแดงๆนิดนึง และกิมมิกน่ารักน่ารักของลุคนี้ก็คือเขาจุดไฟค่ะทุกคนเห็นไหมจุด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 เต็มเลย เนาะดูซนๆ เดี๋ยวขอเริ่มจาก contour กรอบหน้าก่อนละกันนะคะ เราจะได้กำหนดโครงวันนี้ง่ายๆหน่อย ถ้ารูปที่แบบไม่ได้สาดไฟมากก็จะเห็นว่าเขาก็ contour เยอะเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้จะเลือกสี contour ที่มันแบบใกล้เคียงกับผิว ไม่อยากให้มันดูน้ำตาลหรือว่าดูโดดมากจนเกินไปนะ จะใช้แปรงฟูๆนะคะ ปัดอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คิ้วนะคะ คิ้วเขาเนี่ยก็แบบดูเส้นเล็กนะทุกคน มีความบางแล้วก็โก่งนะคะ คือเราก็ไม่ค่อยได้เขียนคิ้วโก่งๆมานานแล้วเนาะ ก็จะเขียนให้มันโก่งกว่าปกติ แล้วดูแล้วคิ้วเขาเนี่ยก็คือปล่อยรกเลยนะ แค่ปัดปัดขนคิ้วให้มันเรียงๆกัน แต่เผอิญเราไง ไม่มีขนคิ้วจ้ะ นี่ว่าคิ้วเขาดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงอะ เนื่องจากว่า Lalisa เขามีขนคิ้วนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเราก็จะใช้ปากกา ฮึบฮึบฮึบโอเคคิ้วแล้วก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว shading จมูกลงมาด้วยนะ สำหรับตานะคะ ก็ดูเป็นสีน้ำตาลทองๆเนาะเดี๋ยวลงสีน้ำตาลเข้มอันนี้ไปก่อน ตรงหางตาก็จะแบบวิงวิงขึ้นไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลอันนี้ โอเคแล้วตรงที่เหลือนะคะ ก็เป็นน้ำตาลอันนี้ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ เดี๋ยวไล่มาที่ขอบตาด้านล่างด้วย แล้วก็ใช้สีทองทองอันนี้นะคะ ลงที่ขอบตาล่างอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วเราก็เดี๋ยวเติมสีสว่างๆตรงหัวตานิดนึงนะคะ เมื่อกี้ชูแวไปแต่งข้างนี้มา ต่อมาเขียน inner liner สีดำนะคะ ทั้งตาเลย โอ้ยไม่ได้เขียนนานน้ำตาจะไหล <laughs> ต่อมาเขียนอายไลเนอร์นะคะ ก็เป็นสีดำสนิทเลย โอเคอายไลเนอร์ได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาวาดขนตาล่างกัน <laughs> คือขนตาล่าง Lalisa ฟูมากเลย แต่ว่าทางเราไม่มีนะคะ ขนาดวาดแล้วก็ยังฟูไม่เท่า ส่วนขนตาบนนะคะ จริงๆดูแล้วเหมือนเป็นขนตาจริงของน้องเลยอะแต่ว่าอีฟลองกับมัสคาร่าหลายๆอันแล้วนะคะ ขนตาเราแบบ สั้นและน้อยมากจริงๆอะ มันปัดไม่ได้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะติดขนตาปลอม พยายามหาอันที่มันแบบดูเป็นช่อๆมากที่สุดแล้วนะชวิง อันนี้ใช้เป็นขนตาเจ้าหญิงอันนี้นะคะ เบอร์ 01 คือบางอย่างอะทุกคนมันก็ต้องอยู่ที่เบ้าเดิมด้วยนะคะ โอเค งานตาเสร็จแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ต่อมาเดี๋ยวเรามาทาปากกันนะ ก็ดูแล้วเป็นสีแบบนูดๆนะคะ ก็เดี๋ยวใช้อันนี้ Cute Press นะคะ Never Too Matte เบอร์ 4 แล้วก็เดี๋ยวเติมอันนี้นะคะ รุ่น Water Lip Stain เบอร์ 08 แล้วก็ปากน้องเขาดูฉ่ำๆนะคะ เดี๋ยวเติมกลอสนิดนึง ต่อมาเดี๋ยวปัดแก้มนะคะ จริงๆแล้วดูแบบเหมือนเป็นแค่ bronzer มากกว่านะ แล้วก็ไฮไลท์นะคะ ใช้เป็นอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ปัด แล้วก็สีนี้นะคะเป็นไฮไลท์ โอเค makeup เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาแล้วค่ะ <laughs> ไปแต่งตัวมาแล้วทุกคน นี่นะคะตอนนี้ลิซ่าเพิ่งคลอดผมร่วง <laughs> มีอาการผมร่วงเล็กน้อยนะคะ จากวิก ลืมจุดไฟ ก็จะมีใต้ตา 2 เมตร ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้ เยื้องๆลงมาหนึ่ง เฮ้ยเข้มไปปะ บวกกับกระที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ตรงนี้หนึ่ง โอเค เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็เป็น <laughs> ลุคของลิซ่านะคะ ที่แบบมีแต่งให้ดูกันในวันนี้นะทุกคน จริงๆก็เอาไปแบบadapt แต่งได้นะคะ เพราะว่าก็คือจึ้งอยู่นะ ดูงานผิวนะคะ ดูดิ งานผิวสวยๆอย่างนี้นะคะ งานตาเข้มๆนะ ก็แบบช่วงนี้ต้องใส่หน้ากากนี่ใช่ปะแต่งตาเข้มๆก็ work อยู่ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับลุคลิซ่าในวันนี้ ก็แบบดูแปลกหูแปลกตาดีเนาะวันนี้ก็แบบไม่ค่อยได้แต่งลุคอะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากโปรโมชั่นของ Cute press evory snow นิดนึง คือตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 24 ตุลาคมนะคะ เขาลดไปเลย 20% ค่ะ แล้วเขาก็จะมีแบบจัดเซตต่างๆเนาะ ซึ่งมันก็จะคุ้มขึ้นไปอีก ก็แนะนำเป็นเซตนี้นะคะ 3 ชิ้นเนี่ยแค่ 659 บาทเท่านั้นค่ะ ไปช็อปกันได้นะคะที่ Cute Press ทุกสาขา แล้วก็มีทางออนไลน์นะคะที่ www.cutepress.com แล้วก็มีที่ Lazada ค่ะ Shopee นะคะ Konvy แล้วก็มีที่ JD ค่ะ นอกจากนั้นก็ตามร้านค้า Beauty Store ทั่วๆไปนะคะ พวก Watsons EVEANDBOY Beautrium แล้วก็ที่ Boots นะคะ ที่ Multi แล้วก็มีร้านตัวแทนจำหน่ายค่ะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดกระดิ่งด้วย วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Lalisa love me, Lalisa love me.